ปลาหมอปลาดุกปลาไหลปลาตอง วันนี้ครับ
นะครับ
ของพันอูได้กี่ตัวครับนี่
ห้าครับ
ห้าตัวครับ
กำลังกินเลยครับ
สวัสดีครับ ช่องคนวิถีแล้วนะครับ วันนี้จะพามาทำสูตรเหยื่อ ดักปลาซิวครับ อ่าพอดีไปเห็นปลาซิวอยู่ ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวจะลองไปดักครับ สูตรเหยื่อมีอะไรบ้างเดี๋ยว ดูกันครับ ครับ ให้เกียรติครับ ข้าวเย็นครับ ปีครับ ไข่เป็ดครับ ล้ำครับ เดี๋ยวผสมกันเลยครับ ใส่น้ำไปก่อนครับ ตัวกะปิครับ กะปิใช้ทั้งกระปุกเลยครับ กะปิละลายน้ำก่อนครับ คนกะปิให้มัน นี่ครับมันเป็นน้ำเนี้ยให้มันแตกตัวดีๆครับ ไข่จืดครับ ไข่เป็ดครับ สูตรเดียวกับดักกุ้งนะครับแต่เราจะเพิ่ม เพิ่มแค่เพิ่มข้าวมาครับ ข้าวเย็นมาครับ ล้ำครับ มีทำเยอะๆนะครับ ผมชอบทำหลาย ไว้ดักกุ้งอีกก็ได้ครับไว้ใส่ตู้เย็นไว้ดักวันหลังได้อีกครับ ค่อยๆเติมน้ำลงไปครับ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับ ข้าวสุกครับ ข้าวเย็นครับ คราวที่แล้วผมดักไปดักกุ้งไม่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวดักปลาซิวใส่ข้าว ใส่ข้าวสุกด้วย พอปั้นได้ครับนี่ อย่าให้เละไปกว่านี้ครับเดี๋ยวมันละลายไปครับ ครับผมบรรยากาศไม้ครับ นี่ครับเป็นของนี้ครับ เราจะลองมาใส่ดูครับ เช้ายังมาเห็นเป็นปลาซิวมันอยู่ตรงนี้เยอะครับ ผมจะลองใส่ดูครับ ของเราแบบแขวนนะครับห้อยแขวนเอาครับ ห้อยแขวนครับ เหยื่อห้อยไว้อย่างนี้ครับ นี่ครับ ลองดูครับมันจะลงไปยังไงครับ เดี๋ยวก็ลงก่อนไปอย่างนั้นครับนี่เป็นป่าหญ้านะครับ ลองดูครับว่าในป่าหญ้าอย่างนี้จะมีไหม โยนลงไปเลยครับเมื่อกี้ นี่ครับ ลองดูครับ หลังแรกครับ นี่หลังที่สองครับมันไม่มีที่ลง ลองโยนลงไปก่อนครับว่ามันจะได้ไหม โยนลงไปแล้ว เมื่อกี้คว่ำครับหงาย หลังที่สองครับ หลังที่สามครับ อันนี้จมไปหน่อยครับจมมิดเลย ไปดูครับโอ้ยปลาซิวครับ โอ้ปลาซิวครับไม่รู้จะเข้าไหมครับเราคอยดูกันนะครับ โอ้ ปลาซิวครับ ปลาซิวหรือปลาขาววะ คอยดูครับว่ามันจะเข้าของเราไหม <laughs> มันจะว่ายเฉยๆหรือมันจะเข้าครับตามครับ อีกหลังนึงครับผมเอามาแค่สี่หลังครับ ดูก่อนครับว่ามันจะเป็นยังไง มันลึกไปหน่อยครับมันเป็นแอ่งนะครับ ปกติไม่ไม่ไม่รู้มันจะเข้าไหมมันเป็นแอ่งนี้ ลองครับไม่ลองไม่รู้ครับ ลองไปด้วยกันครับ หาที่ใส่หมอครับ ลงยากครับ ตื่นจังหน่อยอ่ะ ใส่เอียงๆอย่างนี้เลย นี่ ผมจะใส่เอียงๆครับอันนี้ มันลึกเกินต้องใส่เอียงไว้ นี่ครับ โอ้ย ครับ เอียงไม่ได้ บรรยากาศนะครับ เราไม่เคยดักอย่างนี้ครับ ไม่รู้ควายจะลงของเราหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าควายจะลงหรือเปล่า มีครับมันมันมีเยอะอยู่ครับนี่ ปลาซิวนะ ไม่รู้ว่าต้องเอาขวดมาลอยหรือเปล่านี่ สงสัยจะเอาขวดมาลอยแหละวะนี่ นี่ผมลองเอาเป็นมุ้งครับขวด ที่ขวดที่ทำไว้ เขาเก็บไปขายของเก่าแล้วครับ ลืมแยกไว้ นี่ครับ โยนลงไปเลยครับมันเอียงเอียงอยู่นั่น ดูจะเข้าไหมปลาซิวก็มีอยู่ครับนั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าของเราหรือเปล่า ครับมันเอียงด้วยอีกหลังหนึ่ง ปลาซิวก็มาว่ายรอบๆอยู่ครับนี่ ดูจะเข้าไหม รอสัก สองชั่วโมง มาสองชั่วโมง เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยว ตามชมดูนะครับ บรรยากาศทุ่งทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ปลาซิวจะมีปลาซิวหรือเปล่า ติดตามนะครับ มาดูนะครับ เข้าอยู่ครับ เขา ปลาซิวปลาซิว มีอยู่ครับ หลังนี้ครับ มีหรือเปล่า โอ้ มีน้อยครับ หลังนี้ มีน้อย
ดูไวไปหน่อย เดี๋ยวอีกจักสองชั่วโมงค่อยมาดูใหม่ครับ
ครับ ผลงานครับ ฝนตกอีกแล้ว หมดแรงเลย พอได้หมกอยู่ครับ พอได้กินอยู่ครับ เอาไปไปไปใส่ไม่เยอะครับ พอได้กินอยู่ครับ ก็ ครับวันว่างๆครับก็เลย ใส่ปลาซิวดูครับดักปลาซิวดูครับแต่ตอนคืนเราจะใส่กุ้งครับจะเป็นเหยื่อตัวเดียวกันเลยจะใส่กุ้งครับ มาดักกุ้งอีกสัก หนึ่งทีครับเพราะว่าเหยื่อยังเหลืออยู่ครับ ที่เรามัดไว้นะมันยังเหลืออยู่ครับ แล้วเราก็เลย เดี๋ยวไปดักต่อเลยครับ หลังคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับ ฝากติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ